โอ้ยวันนี้ได้ซ้ำส้มตำว่ะ ใส่เส้นดีกว่ามีฟัน เฮ้ย ยายสำอางก็แต่งตัวอยู่นั่นแหละโอ
ตามไป้อย่าพูดมาก ฉันมันสวยอยู่
กินกับผมไหมเนี่ย
จะไปหาผู้ชาย
โอ้ยผู้ชาย จะไปหาที่ไหนล่ะ
มันมีเยอะแยะผู้ชายแถวๆนี้ จับขี้มันให้หมดเลย
โอ้ มา เสร็จแล้ว ไม่ต้องไปชงไปชิมอะไรมันดอก ฉันตำมาตั้งแต่เช้าๆแล้ว นี่
อุ้ยอะไรของแกวะยายเบาหวิว น่ากินจังเลย
โอ้ยยายสำอาง ตำซั่วตำซั่ว
ผมชั่ว
เอา
เดี๋ยวสิมึงขาดอันนี้ไม่ได้หรอกนะ
มา อะไรเลย
กันสั่น เอามึงเอาก่อน้
โอ ย
โอ้ยกูสะบัดเหลือเกิน
มันจะเข้าปากไหมนะ
หายสั่นเลยกู
มา
แสบท้องว้าว เอ้าสวัสดีค่ะฉันยายสำอางค่ะ
สวัสดีค่ะฉันยายเบาหวิว
เบาตายแล้วมึง วันนี้มีเมนูอะไรเอ่ย ส้วมเต็ม
เต็มส้วมไม่ใช่
ส้มตำ อันนี้ปูนา เราดีกันแล้วเนาะเราดีกันแล้วเนาะ
เออพูดนะ ดีกันเลย
เราไม่ตีกันแล้วนะ
นี่เมื่อวานนี้เมื่อวาน
วันนี้ได้มาเยอะเลยเนี่ยปูนา
เคลียร์กันลงตัวแล้ว
นี่ ปูนาแบบมันๆเลยเนี่ยผู้หญิงด้วยเห็นไหมเนี่ย
โอ้เห็นอะไรมันน่ะ
โอ้ นี่ โอ้ มาพี่น้องมากินกันค่ะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
มีของยายจะมากินกันนะคะโอ้โหดูดิ ผมกินเลย
มา
อืม
ผมเข่าก็ตัดบางยายเอ้ยลูกให้หลานตัดให้บ้าง
เสียดายของ ปูมันมาก
ปูมันบอก
ปูมันมากเลย มันแต่ผู้ชายอีก
โอ้ยพูดไปยายแก่แล้ว
ผู้ชายยังมันเท่าปูกูเลยจริง โอ้โห
อืม อืม
นี่สูตรมาจากไหนเนี่ยอร่อยมาก
สมัยสาวๆยังไปตำอยู่แถวกรุงเทพ
ตำอะไร
ตำส้มตำนี่แหละ
ก็ไปตำด่าเขา
ไม่ใช่ ไม่มีประกัน ดึกไม่ยกเนี่ยฉันเดินมาหมดแล้ว
ไปทำไม
นี่ส่งส้มตำนี่
โอ้ ไปเองนะ
ขายเองส่งเอง ถึงไปยกนี่เดินเล่นทั้งวันมีไร
อืม อืม
อืม
อ่ะหอม ดู เมนูส้วมแตก
อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยมากเลย เอ้ยยายสำอางแกรู้จัก AI ไหม AI มันลูกเต้าหลอกใครน่ะ
โอ้ยไอ้ลูกใหญ่เพน
โอ้ทำไมมันไม่รู้เรื่องเลยเนาะ AI เนี่ย
ตีกันก็ไม่ได้ ทำคลิปอะไรอย่างอื่นก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่พูดเพราะๆเนาะ ห้ามตีกัน
ไม่ออก ไม่ออก เป็นประมาณสุภาพหน่อย
อืม อุ้ยสำอาง แกก็เกินไป
ดูเป็นก๋วยเตี๋ยว เป็นกระเตวกระเตว
นี่ก็เตี้ยว คนที่ไหนพูดมาของเขมรเลย
คนสุรินทร์ กระเตว
เตี้ยว ขนมเจน
คนจีน
ไม่ขนมเจน
วันนี้งดตีกันนะคะ
มาตีกันไม่ได้
ตีไม่ได้ลูกEI มันจะจับเอา
AI ไม่ชอบ AI ไม่ชอบตีกัน
ชอบตีกัน
ไอ้ยายก็พูดไปเรื่อย
โอ้
มันหมดแล้วยังไปพูดอะไรกันไม่รู้
บ้าฉันมาเพิ่งมาเมื่อวานเนี่ย น้ำหมาก
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ปูมันจริงๆเลยอ่ะ
ปูมันไม่ใช่ปูกู
ปูมัน
ยายแกกินเผ็ดได้เลยเนาะ
เออลืมว่ะ
ลืม
กินไม่ได้
กินไม่ได้
แดกไปเถอะ เพื่อคลิป
ยายลืมยายกินเผ็ดไม่ได้
เพื่อประโยชน์และความสุข เมื่อคืนเส้นก๋วยเตี๋ยวกูเหลือเกินเนี่ย กลืนมันลงท้องไปแล้ว
อร่อยนะยายเนาะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่สวนยาย สำอาง
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ด
ปูนาขุดมาเองกับมือเนี่ย
ไม่ได้ขุดฉันเอาน้ำเทตัว
เอ้า
เอาน้ำเทให้มันวิ่งขึ้น
ไม่ใช่หนู
นี่แกไม่รู้เป็นคนเห็นอะไรทำไมรู้สูตรไหม
บ้าไม่ใช่หนูไปกรอกน้ำยังไงแก ปูมันอยู่ในน้ำอยู่แล้ว
นี่ฉันกรอกขึ้นมาเนี่ย วิ่งขึ้นมาดูสองสามตัวน่ะ
โอ้ย
พูดไปจะหาว่าโม่